สวัสดี ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อ่านานๆจะได้เจอนะครับเป็นยันมาเอ่อ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับเพื่อนๆเป็นรถเป็นรถใหญ่นะครับ ดูหน้าตาก่อนโหหน้าตาอย่างสวยเลยนะครับเนี่ย อืม ไม่ค่อยได้เจอนะครับส่วนมากจะเจอเป็นของรถ รถเล็กนะครับเพื่อนๆประมาณ สี่เก้าสี่ ไอ้สามหกนะครับ เพราะว่าเป็นคันใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับวันนี้ก็มาลากเกรดเดอร์นะครับ นี่ครับใหญ่มากเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูการทำงานของ ของรถเลยนะครับผม เนี่ยคนละครับ <laughs> โอเคครับพี่ เราดูแล้ว เสียงดังนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าการทำงานนี่จะออก มาได้ดีไหมนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เกิดการฝนตกหนักมาครับเมื่อวานนี้ครับผม เนี่ย แม่ดินนะโอบล้อเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะลากได้ไหมนะ นะแค่รถเปล่าก็ แค่รถเปล่านั่นก็ลำบากแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยผมว่า งานยากอยู่นะเนี่ย แต่ก็ดีนะครับเข้าทางผมนะไม่มีฝุ่นนะเนี่ยกลายเป็นล้อเดียวแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้เป็นล้อคู่นะครับ เนี่ยเมื่อกี้เป็นล้อคู่กลาย ไปไปมาๆเป็นล้อเดียวแล้วครับเนี่ย แม่เหมือนจะจมเลยนะ เออลากไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับผมนั้นยังไม่ได้รีวิวรถเลยนะเนี่ย สงสัยจะ ต้องขับขับบ้านคืนแล้วล่ะครับเนี่ย ก็สำหรับยันมาคันนี้ก็ มีกำลังแรงม้าอยู่ที่เจ็ดสิบสองแรงม้านะครับเพื่อนๆเป็นเจ็ดสองห้าที ที่แกจะกลับบ้านหรือยังไงเนี่ย สู้ต่อนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สี่สูบนะครับเพื่อนๆสี่สูบสี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่า จะไม่มีเทอร์โบนะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ขนาดผมเดินนี่ก็ยังจะจมเลยนะครับเนี่ย สงสัยจะกลับบ้านคืนแล้วมั้งเนี่ย โทรบอกเฒ่าแก่แล้วนะครับว่า ลากไม่ได้นะครับ จะต้องกลับบ้านนะครับผมอาจจะดูมันๆสักหน่อยนะครับ สำหรับความจุน้ำมันตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบลิตรนะครับเพื่อนๆ เจ็ดสิบลิตรไม่มีเทอร์โบนะ ปกติรถใหญ่แบบนี้น่าจะให้เทอร์โบชาร์จมานะครับ แล้วก็เกียร์ก็ มีแปดเกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็แปดเกียร์ถอยหลังนะครับผม ยังไงพี่ไม่ได้ กลับบ้าน <laughs> โอเคนะครับผมก็ต้อง กลับบ้านนะครับก็เหมือนฝนจะตกมาอีกแล้วครับเนี่ยเป็นครึมๆเลยนะครับผม ก็ต้องกลับบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ วันหลังก็จะตามมาถ่ายอยู่นะ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าฝนกันเต็มตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็ เข้าหน้าฝนจริงๆแล้วก็ อาจจะไม่ได้ลากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูบนถนนลาดยางนะครับว่าใช้จะใช้ความเร็วได้ดีไหมนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปนะครับขับไว้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ดินนั้นโอบล้ออยู่นะครับผมเสีย การควบคุมไปเลยนะครับแหมไม่ได้ตั้งไอ้ตั้ง ศูนย์ถ่วงล้อนะครับเนี่ยเนี่ย แหมเจอดินโอบล้อเข้าไปนี่เล่นงานพี่ยันมาสนักเลยนะครับผม ปกตินี่พี่แกทำความเร็วได้ถึง ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าเลยนะ เอจะยังไงเนาะเนี่ย นะ เมื่อกี้ตอนที่ผมขับตามมาก็ ยังดีๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย ทำไมไปกันเนี่ย สงสัยต้องแคะดินออกหรือเปล่า อาจจะต้องแคะดินออกนะครับ เพราะว่าดินนั้นโอบล้อเข้าไปแล้วครับเนี่ย วิ่งไวไม่ได้เลย เออโดดเลยอ่ะ เอาดินก็เหนียวซะด้วยนะ ไม่หลุดเลยนะครับเนี่ย งับรอย รอยเขาเก็บดินขึ้นมานะครับเนี่ย เต็มทางเลยครับแต่ว่าช่วงแรกๆนู้น เยอะหน่อยนะครับเนี่ย ฝนฟ้าเนี่ย ทำพี่แกได้นะ <laughs> ตั้งนานไม่ตกมาตกตอน ที่ว่ากำลังจะจะได้งานนะครับเลือกไอ้ลากใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะช่วยพี่แก แคะสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้วิ่งกลับบ้านได้สะดวกสะดวกนะครับ เหนียวจัดนะครับเพื่อนๆ นะฝั่งนี้แคะออกไปแล้วครับ ใช้เป็นเพลาของสิบล้อเลยนะครับเนี่ย ผมว่าจะไปดูไอ้ที่ อู่ต่ออันนี้อยู่นะเนี่ยอยู่ที่กำแพงเนี่ย เพราะว่าเห็น เบอร์โทรมาอยู่ พี่เขาโทรมาหาผมอยู่ครับว่าให้ ให้ไปเยี่ยมที่อู่ต่อหน่อยครับ อยากให้ผมไปไหมครับเพื่อนๆอยากดูไหมว่าเขาทำยังไงหรือว่าขายกันราคายังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้พาไปเยี่ยมชมนะครับผมไม่ไกลครับประมาณ น่าจะประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับจาก จากบ้านผมไปที่อู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสว่างๆหรือเพื่อนๆอยากจะดูก็เดี๋ยวผมจะไปจัดให้นะครับ แหมวิ่งนิ่มๆเลยนะครับนะ อ่ะโอเคสงสัยจะได้ละ หรือว่าขยับนิดนึงอ๋อ ลองดูว่าจะกระโดดไหมนะ ไม่น่าจะโดดแล้วล่ะครับเพื่อนๆนะ แต่ก็ยังเอาดิน ไปเต็มทางอยู่นะครับ <laughs> ดีดเต็มเลยครับเนี่ยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าพี่เกเล่นอะไรเนี่ย ว้าว เนี่ยทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ น่าจะอีกไกลอยู่ครับหรืออาจจะถึงบ้านเลยก็ได้ครับถึง จะหมดไอ้ ไอ้โคลนนี่ครับเนี่ย ไอ้ดินดินเหนียวที่โอบล้อเนี่ยครับ โอเคนะครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ